ครับคราวนี้นะครับมาดูชุดสีนะครับ นี่มีชมพูนี้ ร้อยยี่ห้าอา นี่ชมพูเทา
แล้วแต่เจ้าของเลยเจ้าของไม่ต้องมาถามใครแล้ว
ชมพูบอล
ชอบก็คือชอบไม่ต้องมาถาม
นู่นน่ะไปนู่นเลยเดี๋ยว
อันไหน
ตัวข้างในอ่ะเออคอนบุรีน่ะ
เทาใช่ไหมครับ มีเทาก็มีดำ
เอา ที่มีชุดเลดชุดสีเลด
ชุดสีแบบไหนน็อตชุดสี
ครับชุดสีน้องชุดสีอ่ะ
มีครับ น็อตชุดสีมีครับ น็อตชุดสีน็อตแทงมีหมด
เอาตัวไหน
นี่
เออ จะเปลี่ยนเป็นเลดมึงจะเป็นเลดมึงก็เป็น เลดก็เลดก็เปลี่ยน
ต้องเป็นเลด
บางลมใส่
อะไรคะพี่
บางลมไม่ต้องแล้วบางลมมีเลดทั้งคันแล้ว
เอา ชุดสีเทาใช่ไหมพี่ หรือให้น้องเอาลงให้
ได้
สีเทาถง ใช่ สีเทา
บางลมที่บ้านมันเลดทั้งคันแล้ว
อืม
เท้าเท้าไหน
เทาอยู่นู่น
เท้าอยู่ไหน
แขวนอยู่ข้างในตรงไหนเออนู่น
แล้วก็ชี้
เดินไปทำไมวะเนี่ยกูก็ว่ามันจะเดินไปไหนวะ
เออ
อ่าแล้วก็น็อตเลดหนึ่งชุด
เดี๋ยวทำเบรกงาน
น็อตเลดได้
ได้ครับเราดูในร้านก่อนครับเดินดูก่อน อืมน็อตเลด
น็อตเลดของเฮงไหมพี่
นั่นไหนครับ มีไหมน็อตชุดสี อันไหนเอ่ยชี้สิ นี่ ฮะ นี่ไป
นี่ค่ะพี่สองเก้าเก้าเป็นน็อตชุดสี จี้ลายเต็มชุด
อ่า
สองยี่สิบเก้า สองเก้า
ใช่ใช่เนี่ยครับลูกค้าปิดไปแล้วครับชุดสีตัวนี้
ใช่
นี่ นะครับไปดูดิ
หนูลุกก่อนเอิญ เอ้ยออมเอิญ
เออ
ช่วยกัน
เอามาช่วยกันก่อน ไป นี่ครับ อะไร อะไรแขวนไม่ดี
ไอเนี้ยพี่อะกล่องอะ
ใส่เรือ
ได้สิ
มันล่วงโดนหัวอีกเปล่า ระวังนะ